มากินกาแฟค่ะ ร้านน่านั่งมาก ทางขึ้นเขาค้อนะคะ ใครผ่านมาจะขึ้นเขาค้อนะคะ ไปเที่ยวเขาค้อแวะมาได้นะคะ ร้านกาแฟ ชื่อร้านกาแฟอะไร บรรยากาศน่านั่งมากนะคะ พี่เขาขายกาแฟ มีของฝากด้วยนะคะ มีพวกกระเป๋า มีผ้าถุงด้วยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยกระเป๋า
ไอ้ตอนแต่งร้านผมก็แย่งปวกครับ แย่งปวกมาแต่ง
จัดร้านน่านั่งมากนะคะ ร้านพี่เขาสะอาดสะอ้านดี พวกกาแฟสดนะคะ ตามร้านนะคะ
ร้านของพี่พิทยาขาถ่าน นะ ทนาย
กระเป๋า
อ๋อทนายพิทยา
มีพวงกุญแจด้วยนะคะ น่ารักจังเลยพวงกุญแจ
เป็นไม้จริงหรือไม้เก่า
มันเป็นฝาครับฝาผมไม่รู้เป็นไม้อะไร
ยาขาวสะอาดอ๋อที่บ้านแกเป็นบ้านไม้สูง
ใช่ครับอยู่ตรงคอสะพานตรงหลัง
อ๋อผมเคย
มีของชำร่วยด้วยของฝากนะคะ
หลังไอ้ ไอ้หลังตอนวัด
ครับผมเคยไปในบ้านแกอยู่นะ
กระเป๋า
อ๋อ
เป็นบันไดแบบเดินขึ้นไปเลย
อืม
ต้นไม้ต่อไปก็ยื่นไปนู่น
เพื่อนกันนะ
ที่นั่งนะคะ
ปู่ผมเป็นทนายครับ
น่าอยู่
อ๋อ
ทนายคนนั้นผมบุญจะเสียไปแล้ว
อ๋อเฮ้ย
แล้วพี่ของแกเป็น ปู่ผมเป็นหัวหน้าทนายจังหวัด
อืมครับ
เลยรู้จักกัน ครับของแกชอบไม้เก่า
ใช่
อันนี้ไปซื้อแกมาใช่ไหม
ใช่ครับไม้เก่าผมซื้อมาซื้อของทนายพิยา
เสื้อสวยๆนะคะ
ที่บ้านผมก็เป็นบ้านไม้แนวเดียวกันด้วย
อืม
บ้านไม้เก่า
ครับ
ไม้ดาวบ้านตามสไตล์
อืม
ไม้เต็งไม้แดงไม้เหลือง
ตกแต่งร้านสวยมาก บรรยากาศ อยู่ข้างหลัง
แต่ก่อนมีอาหารด้วยใช่ไหม
บรรยากาศจังเลย
จะเป็นพวกตามสั่งง่ายๆครับ
ผมมีอาหารด้วย
วีระดาผ้าพื้นบ้านนะคะเป็นผ้าพื้นบ้าน สวยด้วย เป็นคล้ายๆแบบชุดแมวอะไรประมาณนี้นะคะ โอ้สวยด้วยน่าซื้อไปใส่นะคะเนี่ย สวย
เป็นผ้ามือหนึ่ง ถักเอง
สวยทำมือนั่นนะ
Made in
สวยด้วย
เขาเรียกว่า handmade
พี่ อย่าโม้ได้ป่ะหนูอัดวิดีโออยู่ ใช่ไหม ผ้าแบบทำมือทอมือนั่นเนี่ยค่ะ
ไฟวิน ไฟวินเทจ เนี่ย เธอไม่ต้องซื้อโคมไฟทำอย่างนี้ก็ได้
เออเนาะ
เออ
เนี่ยทำไฟแบบนี้วินเทจ
ซื้อเป็นพันเลยโคมไฟแพง เอาเป็นไม้ก่อน
ทำได้ตามร้านนะคะ นั่งกินกาแฟ โอ้ยชอบบรรยากาศจังเลย นี่ทางขึ้นเขาค้อนะคะ ร้านนี้ทำจากไม้เก่านะคะ บรรยากาศ อันนี้ทำจากไม้เก่าเลยคะบ้านน่ะ
ไม้เก่าทั้งหมดค่ะ
เออสวยจังเลย
ตามมีตามเกิดครับ
เออสวยมากเลยอ่ะ อันนี้
ไม้เก่าทั้งหมด
พี่มาอยู่นานนี่แหละคะเนี่ย ตรงเนี้ย
ผมอยู่ประมาณ10 กว่าปีครับที่เนี่ย
อ๋อ แสดงว่าเราขับผ่านมาแถวนี้เราไม่ได้มองดูเนาะ
ครับ อันนี้เราก็เพิ่งเปิดเมื่อกุมภานี่ครับ
อ๋อ ร้านกาแฟนี่ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ ไอ้ร้านที่ทำไปนานแล้วแต่ว่ายังไม่แต่ง
อ๋อค่ะ แต่แบบน่านั่งมากเลยนะมองเข้ามาขับรถผ่านหลายครั้งนะคะ ก็เลย เออชวนแฟนว่าเรามานั่งกินกาแฟมาซื้อกาแฟดูดิค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันทางเข้าบ้านที่หนูอยู่นะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ แถว อุมเพนะคะ
อ๋ออุมแพ
ค่ะ
โอเค
พอดีจะมาปลูกมะขามไว้นะคะ
เข้าไปลึกกว่าตรงไหน
ก็เลยเขาถ้ำพระไปหน่อยค่ะ
ไม่ใช่ไม่ถึงว่าเข้าไปในอุมแพ
ก็อยู่ติดถนนเลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ที่อยู่ติดถนนหน้าถนนเลยค่ะ
อืม
ค่ะ แต่มาลงมะขามไว้สัก200ต้นก่อนค่ะ
อืม
ลองปลูกดูว่าแถวนี้มันลงแล้วมันจะหวานไหมคะ
ก็โอเคนะครับของผมก็หวานฮะ
เหรอคะ
ของผมหลังบ้านมันยังมีสองสามต้นก็จะเป็นสีชมพู
พันธุ์อะไรคะสีชมพูใช่ไหมคะ
สีชมพูครับ ครับ
แฟนบอกว่าลองลงสีชมพูดูก่อนเพราะว่าเห็นเขาบอกย่าเขาปลูกแล้วแบบมันหวานดีเขาบอกค่ะ
ครับ
นี่อันนี้พี่มาจากไหนอะคะ
หนูเหรอคะ
ค่ะ
อยู่หนองจอก
โอ้ยน้องจะโอ้คน
<laughs>
มาซื้อที่ปลูกของกันเยอะมาก
ใช่ค่ะเอาไว้แบบเกษียณ
ในกรุงเทพอะค่ะ ใช่ใช่ใช่เขามาซื้อแล้วแถวนี้บรรยากาศดี
ค่ะแก่ตัวไป ค่ะชอบเพราะว่ามันก็ไม่ไกลจากเขาค้อนะคะ
ไม่ร้อน ใช่ใช่ใช่ค่ะไม่ไกลจากเขาค้อนี่ไปอีกหน่อยก็เป็นเขาค้อแล้ว
ขึ้นมาหน่อยก็เขาค้อละ ค่ะ
แล้วตอนนี้คนมากว้านซื้อที่แบบว่าคนเกษียณอะไรอย่างที่พี่บอกอะมาซื้อกันเยอะมากแล้วก็ปลูกแบบ
ใช่ค่ะ ร้านพี่ชื่ออะไรคะเนี่ย
วีระดาค่ะ
โอวีระดา
วีระดาคาเฟ่กับวีระดาผ้าทอพื้นบ้านมันจะมีป้ายอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอหนูนำเสนอก่อนค่ะ
อ่าค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยว
ยินดีครับยินดี
มีใครแวะผ่านมาเขาค้อเขาจะได้แวะมานั่งทานกาแฟค่ะ
ค่ะ แล้วของเราจะเป็นโอท็อปสี่ดาวของจังหวัด
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วจะเป็นงานพวกงาน handmade ทั้งหมดเลยที่เห็นนั่นคืองาน handmade งานในชุมชนทั้งหมดเลย
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไม่ได้รับเข้ามา
ทำเองเหรอคะ
ไม่ได้รับเข้ามาแม้แต่เสี้ยวเดียวจะมีราวนั้นที่รับมา
อ๋อค่ะ
ราวหน้าเนี่ยค่ะ เนี่ยคือรับมา
อ๋อคือรับมาเหรอคะอืมค่ะ
รับมาขาย รับแบบตัวถูกมาขายเผื่อลูกค้าอยากแบบอยากได้แบบของเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือรับมาแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พี่เห็นนั่นคือทำเองปักเองเย็บตัดเย็บเองแล้วที่พี่เห็นผ้ามุ้งเนี่ย
อ๋อค่ะอ๋อ อืมสวย อ๋อ
ทางมาสอนพี่ครับ
ผ้ามุ้งที่พี่เห็นเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้รับมาเราซื้อผ้ามาซื้อผ้าเป็นม้วนมาแล้วเราก็มาตัด
อ๋อ ขายชุดเท่าไหร่คะเนี่ย
มาออกแบบแล้วแต่ราคาถ้าเป็นใช่ค่ะถ้า
อ๋อแล้วแต่ราคาค่ะ
อุ้ย
หก
ถ้าโอ้โห
ค่ะ
ถ้าเป็นชุดนี้ก็อยู่ที่ 3,500
โอ้สวยเนาะแบบ
เป็นงานในกันชงค่ะ
เนื้อผ้าแบบผ้าดีผ้าหนามากค่ะ
ดีเลยล่ะค่ะ
สวยนะคะใครแวะมาก็แวะได้นะคะทางขึ้นเขาค้อนะคะ
ค่ะ อ่า ได้เลยค่ะ
ร้านวีระดา
ใช่ค่ะติดถนนเลย
ผ้าพื้นบ้านนะคะ
มองเห็นป้ายเลยค่ะ
ผ้า
ช่วยพี่ถือ
บอกกัน
ไปเดี๋ยวเขาจะรอกัน
ของเราจะเป็นงาน handmade ทั้งหมด
ค่ะ โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยผ้าแบบดี
กลางวันก็มาทานไอ้ข้าว
เราของเราจะมีข้าวผัดกะเพรา
กะเพรา
ๆอ๋อค่ะ
ก็ไข่ดาวได้ฮะ
กะเพราไข่ดาวแล้วก็พวกกะเพราทั้งหมด
ไข่เจียวได้
ค่ะ
เมื่อก่อนมันจะมีหลายเมนูแต่เราลดเหลือเมนูเดียว
แบบเข้ามาแล้วแบบ มันน่านั่งเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแบบชอบเลยอ่ะ
ใส่ถุงไหมคะใส่ถุงไหมคะใส่ถุงไหม
ใส่ก็ได้ครับ
ใส่ถุงหิ้วพี่ก็
อันนี้
โอ้ใส่ถุงดีกว่าเนอะเราก็นึกว่าแบบ
ใส่ให้
เอาแค่สอง
<laughs> ใช่กัน
ซื้อฝากเขาก่อน
ค่ะ
เอาโอเคค่ะโอเคค่ะ
อันนี้
ได้ค่ะ
อันนี้ทางจะขึ้นไปเขาค้อนะคะตรงนี้ ใครแวะมาก็แวะมาได้นะคะร้านวีระดา
นี่กำลังจะขึ้นเขาค้อเหรอคะ
คาเฟ่นะคะ
ไม่ครับมานี่นะ
อ๋อค่ะ
มีที่ตรงอุมแพ
น่านั่งสบายนะคะ
โอ้ที่อุมแพ
เพิ่งมาซื้อไว้ครับ
ที่ไม่แพงนะอุมแพอ่ะ